สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวทำเมนู นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อบไก่นะคะ ย่างปีกไก่ค่ะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่นะคะสำหรับปีกไก่นี่ก็หมักง่ายๆเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยนะคะ ค่ะ หมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาเข้าย่างในเตาแอร์ไฟร์นะคะ ง่ายมากสะดวกมากค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ค่ะ ก็พอเข้าไปนะคะ 15 นาทีก็กลับด้านนะคะ ค่ะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 160 องศานะคะ ค่ะ 15 นาทีก็กลับด้าน แล้วก็เอาเข้าไปอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ คอยเช็คดูค่ะ มันอยู่ที่ว่าปีกไก่ของเราอ่ะมีเยอะหรือมีน้อยนะคะ ถ้ามีเยอะก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ มันก็สะดวกสบายค่ะ แอร์ไฟร์ตัวนี้นะคะ สามารถอบได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเป็นผักนะคะ ค่ะ เป็นโพเตโต้นะคะ เป็นขนมปังแซนด์วิชค่ะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เพื่อนๆลองซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาการทำความสะอาดด้วยนะคะ วันนี้ก็จะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังกลับด้านอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ
So Iran is going to Israel from the United States, of course, and we see an insistence on quote unquote finishing some sort of a job. I don't know what that is exactly. A lot of people would guess, but I could conjecture, and I will leave that to another conversation or question. But I do not think that this is going to be consequential. And I
You make video for me? You Charlie?
Example to use, South Africa. Isn't it the case, though, during apartheid, there was eventually an international consensus? And you listen to all of those speeches in the UN General Assembly, even President Biden is publicly saying
ทุกคนคะตอนนี้ chicken wing ของเราก็สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะหน้าตานะคะ ก็สะดวกสบายนะคะกับเนี่ย machine เนี่ยเครื่องอบนี่เนาะค่ะแล้วก็จะกินกับแจ่วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆนะคะทุกคนค่ะแจ่วนี้ก็ผสมธรรมดาเลยค่ะ มีน้ำมะนาว น้ำมะขาม พริก น้ำปลาชูรสนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ chicken wing คือปีกไก่อบเนาะจะว่าย่างก็ได้อบก็ได้เนาะค่ะ กินกับพริกแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ